โอ้โห ตรงนี้
โอ้โห
<coughs>
ควันอะไรเนี่ย
ควันเยอะมากเลยอะ
อุ้ยอุ้ย
ด้านล่างมีตัวอะไรไม่รู้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เหมือนเป็นแมงป่องเลย
ตัวอะไรอ่ะ
เออไม่เอา
นี่น่าจะเป็นตัว SCP อีกตัวหนึ่งนั่นไง จุ๊บแจงกับพี่ไม้วิ่งไปแล้ว พี่กิตงั้นเราก็ปลอดภัย มาตามลงมา
แป้งเดินเลยแป้งเดิน โอ้ยโอ้ยโอ้ย
รีบขึ้นรีบขึ้นรีบขึ้น ขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็ว
มาเร็วมาเร็ว
ข้างล่างเอ้ยมีตัวอะไรอ่ะ939 ข้างหน้า
เฮ้ย
ของพิษที่ถูกทำการตัดต่อพันธุกรรม เฮ้ยเรารอดแล้วใช่ไหม
ข้างหน้าเป็น 939
แล้ว 939 โอ้โห
ไอหมานี่
ตัวมันเหลี่ยมมาก
<laughs>
มันไม่เหมือนที่เราเคยเจอเลยเนาะแต่พี่กิตลงไปข้างล่าง นั่นไง ลงไปโดนพิษ เดี๋ยวมันก็กัดเอาหรอก
สวัสดีเพื่อน
ใจเย็นๆหน่อย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันคุยกับเรา
อุ้ย มันคุยกับเราอยู่
เฮ้ยคุยกับเราสวัสดีครับ
ไม่คุยด้วยหรอกไปเลย
เอ้า
มาสิ มาอยู่ในน้ำกับฉันสิ มันเย็นจะตายไป จุ๊บแจง อย่าเชื่อคำมันนะ
ฮะ
เจ้าตัวนั้นมันกำลังหลอกเรา เธอต้องแข็งแกร่งเข้าไว้
เธอต้องลงมา
แต่เสียงมันเหมือนพี่กิตเลยอะไอตัวเนี้ย
เหมือนกับผีอะไรเรางั้นจุ๊บแจงอยู่ตรงนี้นะ
ฮะ
เราไปก่อน
ไม่เอา รอด้วย
มาเร็วมาเร็ว
นี่ดีกว่า SCP โถส้วม
ไอ้เพื่อนข้างล่าง
เฮ้ย
เนี่ย
ข้างล่างมีอะไรไม่รู้แอบอยู่
SCP โถส้วม
มันคุยกับเราอยู่
นี่นายไม่ลองมา
เฮ้ยดูดิ
ขี้แม่ง
นั่งโถส้วมดูหน่อยเหรอ
ขี้
พี่ไม้เดี๋ยวก็โดนกินตูดหรอกโอ้
อัด ไม่เราไม่ตูดสำรอง
ตูดของนายช่างน่ากัดจริงๆ พี่ไม้ออกมา มันจะกินตูดของพี่ไม้แล้ว
อุ้ย
เฮ้ยไอ้ผีส้วมบ้านี่กดทิ้งไปเลยเฮ้ยนั่นแกทำอะไรล่ะ
กดทิ้งด้วย
อย่ากดชักโครกอย่า
มันหายไปแล้วมัน อู้หน้ามันหายไปแล้ว
ไม่
น่ารัก
ฉันได้กำจัดเจ้า SCP ตัวนั้นไปแล้ว
ขี้ต่อ
แล้วพี่กิตเอาตูดเข้าไป โอ้ตูดมาอีกแล้วฉันต้องกัดตูดมันให้จงได้เลยงับงับ
มา
งับพี่กิตขนตูดร่วงไปแล้วนะ รีบออกมาส
แต่กินชอิบ
อู้
โอ้ยนั่นไงพอนั่งเสร็จปุ๊บมันก็มาอีกครั้งหนึ่งอะ
เป็นหน้าคน
กดชักโครกไม่
จุ๊บแจงกินตูดจุ๊บแจงไปอีก คืนนี้คงอิ่มแล้วล่ะ เฮ้ยมันแทะสิวที่ตูดของจุ๊บแจงไปแล้ว
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
กดส้วมไม่
เอา เอา
ก็ดีนะฉันว่าก็ดีนะจุ๊บแจงจะได้ตูดสะอาด
เข้าไปเลย
โอ้โหนายว่าเราตูดสกปรกนะเนี่ย
ไอ้เพื่อนดูในน้ำสีเขียวดิ
ไปดู SCP ตัวต่อไปดีกว่า
เฮ้ยดูในน้ำสีเขียวดิมี SCP อะไรอยู่ไม่รู้ดูดิเดิน
จริงด้วย
โอ้
ไม่เห็นเลย
มันตัวใหญ่มากเลยอะแถมตัวมันยังมันวาวอีกด้วย
เออว่ะ
พี่กิตฉันว่านาย
ฮะ
นายลองไปดูดิ
ต้องลงไปล่อให้ฉันเห็นหน้ามันชัดๆแล้วล่ะ
นายลองไปดู นายลองไปดู
ตาย
เฮ้ยเอาแล้วฉันลงมาด้วย
แล้วนายลงมาทำไม
นั่นดิ
ตดมาก
จุ๊บแจง จุ๊บแจงดันตกมา
<laughs>
นายร้ายกาจมากไอ้จุ๊บแจง
อยากให้นายเห็นชัดๆไงเราก็เลยอยากรู้เหมือนกัน
ฉันไม่อยากเห็น ฉันไม่อยากเห็น ไม่อยากเห็น SCP เราไม่อยากเห็นหน้าเธอ
<laughs>
งั้นเราไปดูที่ SCP ตัวนี้ดีกว่า SCP จอมปลวก
เหมือนเค้กแต่งงาน
รังมด
เฮ้ย
มันเหมือนคิดแต่งงานเลย
มันเป็นรังมดนี่นา มาฉันจะลองลงไปด้านล่างนะมันไม่น่ามีอะไรหรอกมั้งก็แค่มดธรรมดาธรรมดาโอ้โหโอ้โหมดแบน
อุ้ย
โอ้
มันกัดมันกัด
มากพี่กิตโดนมดกัดนะ
โอ้โอ้โอ้วางโอ้มันกัดช่วยผมด้วย
เฮ้ยมดกัดแรงมาก
โอ้ยตาย
วิ่งวิ่งวิ่งโอ้โห
เฮ้ยนี่อะไรเนี่ย
พระเจ้าช่วยมันตามเราขึ้นมาจุ๊บแจงเฮ้ยมันตามพี่ขึ้นมาโอ้โอ้ข้างหน้าตัวนี้มีไข่นี่ไงไอตัวนี้แหละที่มันอยู่ในน้ำอ่ะ
อุ้ย นี่ไงไอตัวนั้นไง
พี่กิตระวังนะเจ้าตัวเนี้ยพอมันยกมือขึ้นมันจะคำรามและแถมฉันคิดว่ามันน่าจะกินพวกเราด้วย
ยก อุ้ยดูเนี่ยกลัว มันยกมาขึ้นแล้วหมุนหมุนน่ะ
เฮ้ย
ดูมาขึ้น
นั่นไงพี่ไหมลากมดมันด้วยนะ
อุ้ยมดมามดมา
ไม่เอาพี่ไหมโอ้ยเพื่อนจะตายเพราะมดเฮ้ยฉันไปแล้วฉันไป
แอะ
เอาตายเลย
แล้วจะไม่มีนักโทษคนไหนออกไปจากที่นี่ได้ เฮ้ยพวกกาดพวกนั้นน่ะดูเขาถือไม้กระบองสิพร้อมที่จะตีเราตลอดเวลาแถมเขายังมีนกคู่ใจอีกด้วยนายเคยได้ยินเรื่องแปลกหรือเปล่าถ้าเราปีนต้นงิ้วเนี่ยเราจะต้องเจออีกาจิกจนตายฉันว่านี่ก็คงไม่ต่างหรอกมั้ง
เราต้
งั้น
อืม
เราควรจะทำยังไงดีอะ
องรีบไปตรงแท่นนั้นให้ได้
จริงๆก็ดีกว่าย้อนกลับไปหาไอ้มดนั่นน่ะวิ่งเถอะ
ปึ๊บ ไปไป
รีบไป
ไป
อึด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 
เย้ย โอเคฉันผ่านมาได้แล้วเฮ้ยมันขึ้น
โอ้
เรียบร้อย
ไปไม่ได้
save save save
อย่าให้ฉันขึ้นไปได้นะพวกแกเอาลงมาเดี๋ยวนี้เลยให้ฉันใช้ไม้กระบอกตีพวกแกเถอะนะฝันไปเถอะย่าใครเขาจะให้นายทำอย่างนั้นกันเล่า
นี่เลยนี่เลยนี่เลย เฮ้ยขึ้นมาขึ้นมา
เอ้ย หายแล้วไปแล้ว
ขึ้นมาได้เหรอเฮ้ยทหารจิ๋วจัดการเฮ้ยเล่เฮ้ย
นี่อะไรอ่ะ ไปดีกว่า
อ่ะเฮ้ยเล่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทหารเขียวฉันว่ามันเป็นทหารเขียวที่ดูมีอาวุธครบมือนะ
ใช่ใช่มันโหดนะ
พี่กิตเร็วขึ้นมาเนี่ยมันทำมาจากแป้งโดด้วยตรงนี้มีกระแสไฟฟ้าแล้วก็ทุ่นระเบิดอยู่ฉันไม่แน่ใจว่ามันยังใช้การได้หรือเปล่าแต่เรา
SCP-184
อย่า
ต้องลอง
ให้มันโดนตัว
โดนไหม
เราเด็ดขาด
เพื่อน
เยี่ยม
เราเหยียบบนหัว SCP อ่ะ
ฉันผ่านมาได้แล้ว
นี่ตัวอะไรอ่ะ
อุ้ย
เยี่ยมฉันผ่านมาได้แล้วพี่กิตมาเลย
ฮะ
นายทำได้
เราเหยียบบนหัว SCP อยู่
แล้วถ้านายออกมามันจะไม่ระเบิดใช่ไหม
ไม่รู้อ่ะ เฮ้ย มันหยุดเลย
อะไรอยู่เหรออ้าวบ๊ายบาย
เฮ้ยเอ้า
โดนไม้กั้นสกัน
ฉันว่ามันหลอกให้นายตายใจอะ
นี่คืออะไรอ่ะ
โอ้โห
เฮ้ย
เอ้ย
ฉันลงมาข้างล่าง นี่มีอะไรไม่รู้เขาเขียนว่า SCP-031
SCP Marshmallow เหรอ
นี่มันเป็นก้อนเนื้องอกหรือยังไงไม่รู้ดิเพื่อนมาดูดิ
อ่ะเราก็ไปหามันดิ
เฮ้ ฉันเห็นหัวใจออกมาจากมันด้วย มานี่สิหนุ่มน้อยพี่ไม้ยา
มันรักเรา อุ้ยอุ้ย เอา
พี่ไม้โดนไปกินไปแล้ว
อุ้ย ออกมาแล้วออกมาแล้ว
ฉันอยากได้ความรักจากพวกแก ทำไมไม่มีใครรักฉันเลย
เฮ้ย
กลับมาเดี๋ยวนี้ไม่เป็นไร
นู่น
ไม่เป็นไร
มีหนุ่ม
เฮ้ย
นะ
เอ้า
ขึ้นมาได้
มีหนุ่มกล้ามอยู่ตรงนั้นอ่ะ
ก้อนเนื้อเลย
ชนเลยชนเลย
ไม่เป็นไรนะ
โอ้ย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 
โอ้
เฮ้ย
พี่กิตให้พี่กิตผสมผสานร่างลงกัน
เฮ้ย
เออให้
โอ้โหโอ้โหมันกินพี่กิต
เฮ้ย
มันกินไป
<laughs>
เอา
แล้ว
พี่กิต
มา เอา
เอา
พี่โดนรับประทานพี่กิตออกมา
นี่ไงความรัก
เฮ้ยเฮ้ย
ความรักของเธอ
อยู่กับฉันตลอดไปนะที่รักพี่กิตขึ้นมา
อุ้ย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 
เอา ดันดันดัน
ฉันว่ามันไม่หยุดแค่นั้นแน่เมื่อกี้ฉันเห็นมันปีนขึ้นมาได้
อุ้ย
เฮ้ย SCP อีเกีย
ไปเถอะต่อไปนี่คือ SCP อีเกีย
<laughs>
มันเป็นยังไงกันเหรอไม่รู้เหมือนกันดิฉันเคยได้ยินเรื่องเล่าเกี่ยวกับพนักงานอีเกีย
เฮ้ย
ซึ่งเขาโดนอะไรเข้าสิงไม่รู้เขาทำร้าย
ตะกิดทำไร
ลูกค้าให้ตายไปหลายคนมากเลยอะ พวกนายคิดดีแล้วใช่ไหมที่จะเข้าไปในนั้นอะ
ไหนลองดูดิ
มันไม่มีทางออกแล้วว่าไงเราก็ต้องไป
งั้น
อุ้ย
เออ
ฉันก็ไปด้วย
ไปดิ
รับอะไรดีครับคุณลูกค้า
ชิบหายละ
ช่วยด้วย
อย่างนี้สิครับบริการของเราประทับใจ
ไปดิ
ส่งลงนรกไปเลย
โอ้ยออกดิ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 
แกก็ออกแกก็ออก
เปิดประตูเปิดประตู
โอ้
เพื่อนเราตายหมดแล้วอะ
แตกตรงนี้เลย
ฉันไม่ตายฉันไม่ตาย
เราเงียบไปก่อนนะ ทำงานขวางทางอยู่เปิดประตูให้ฉันที
เปิดแล้วเปิดแล้ว
จุ๊บแจงเปิดประตูให้ฉันที
เปิดแล้วนายวิ่งมาเลยโอ้โอ้โอ้
อุ้ย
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 แล้วไหม่ล่ะ
โอ้
นั่นไงโอ้โหพนักงานดีนะเนี่ยตัวใหญ่
มันเริ่มเลย
ตัวใหญ่เท่าฝาบ้านเลยไม่งั้นมันออกมาได้แน่
ใช่
เพื่อนนี่ SCP Gorilla Bigfoot เหรอ
โอ้โหมีหลายตัวมาก
ฮะมีแบบนี้ด้วยเหรอ SCP 1000 มันเป็นแค่ตัวบิ๊กฟุตที่อยู่ในป่าสงวนนะสิ
เฮ้ยประตูเปิด ประตูเปิด
ดูแล้วก็คงจะไม่น่ามีอะไรแปลกๆไปเฮ้ยมันมีขาเดียวด้วยดูดิ
อุ้ย
ทำ
เออ
ไมน้องมีขาเดียวน้องเอากล้วยไปกินนะ
อ้าว
เอา
ไปคุย
เอา
กับมันได้ด้วยอ่ะ
แล้วเกิดคุณเหยียบกล้วยมันจะมีเอฟเฟกต์ตลกขึ้นมาขึ้นครับ
ไหน
อุ้ย
ตลกไหมล่ะไหนลองเปิดเสียงแล้วลองเหยียบดู
นายเป็นใครนะคะกอริลลา ฉันเป็นกอริลลาบิ๊กฟุตขาเดียวที่อยู่ในอ้อยอยู่ในไหนไม่รู้รู้แต่ฉันลื่นกล้วยมันคุยอะไรกับเราอะไหนขอฉันดูหน่อย
เฮ้ยเราเลือกตอบได้เว้ย
มันบอกว่าไงมั่ง
เฮ้ย มันบอกว่ามันไม่ใช่ SCP
อ้าว
แต่มันถูกจับมา
อ้าว
ฉันกำลังถามมันอยู่ว่าทำไมถึงถูกจับ
แล้วมันว่าไง
มันบอกว่าฉันพยายามจะคุยกับมนุษย์ด้วยความสันติแต่ถูกจับมาซะงั้น
อ้าว
โอ้
งั้นแล้ว
โหน่า
สาร
น่าสงสาร
สงสารงั้นเราช่วยมัน มา
คุย
ช่วยดันมันออกไปเร็วพี่กิตปะ
คุยต่อคุยต่อ โอ้โห
พี่กินอะไรล่ะคุณล้มอย่างนี้
เขาบอกว่าสปีชีส์มันเนี่ย
แล้วคุณเอากล้วยทำไมล่ะ
ยาวนานกว่า1,000 ปีแล้วเป็นบิ๊กฟุต
ฉันโดนเหยียบ โดนมันเหยียบ
ไปเราดันบิ๊กฟุตขาเดียวไป
มาพี่ไม้มาช่วยกันหน่อยเร็ว
คุณวางกล้วยอะไรขนาดนี้เนี่ยฮะจุ๊บแจง
ไปเราจะช่วยไม่เป็นไรนะคุณบิ๊กฟุตเราจะช่วยคุณออกไปเอง
โอ้ เหมือนกับ เผ่าพันธุ์เขาอะถูกมนุษย์ฆ่าเว้ย
ถึงแม้ว่าคุณจะไม่ใช่ SCP แต่คุณก็เป็นตัวประหลาดที่เท่มากๆเลย
อุ้ยอุ้ย อุ้ย
ฉันจะออกไปจากที่นี่ได้จริงๆอย่างนั้นเหรอได้สินายก็เป็นพีเสดิร์ดได้นะ
ไม่ใช่นะแล้ว หัวเขาเกินประตูแป้งออกไม่ได้
เฮ้ยหัวเขาเกินประตูอะ
สวยแล้วไงนี่เราก็ออกไปจากประตูนี้ไม่ได้นะสิ นั่นน่ะดิงั้นพี่กอริลล่าครับผมขอโทษนะคะผมไปก่อน
ไอ้นี่เพื่อนมาดูนี่
เปิดประตูดิวะ
SCP อะไร 1120 SCP ผีผ้าห่ม
อุ้ยอุ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
ฉันว่ามันเป็นรูปปั้น
ผีผ้าห่มวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพวกนายเดี๋ยวก่อนพวกนายเราจะ
มากกว่านะตัวเนี้ย
ทำไม
บอกว่าจำตัวไอ้กอดกอดได้ปะ
อ่ะฮะ
อุ้ย
ตามพวกนายมาดูดิ
ให้เพื่อน
ใช่เหรอ
ใช่ลองดูดินั่นน่ะ
ไหนอะ
กระโดดด้องแด้งอยู่นั่นน่ะในนั้นน่ะข้างในอ่ะ
ไหนอะ
ไหนวะ
เพื่อนสร้อย
ไม่เห็นเลย โอ้ที่รักอีวา
โอ้
กลับมาหาฉันสิจ๊ะ
โอ้โหตามมาถึงนี่
เฮ้ย พี่กิตไปหวานเสน่ห์เขาอะดูดิเขาติดเลย นี่เป็น SCP 1120 เขาก็คือรูปปั้นศักดิ์สิทธิ์อย่างนั้นเห
เฮ้ยตอน
เฮ้ยตะกิดเป็นหินน่ะเฮ้ย
รอ เฮ้ย
เอ้า
เอา
ไอ้พี่ไมค์ก็กลายเป็นหินเหมือนกัน
เอา
เอ้า
เอา
พวกแกต้องแข็งเป็นหินเหมือนฉันในหมดเฮ้ย เพื่อนฉันขอโทษฉันช่วยพวกนายไว้ไม่ทันแต่นายปล่อยพวกมันออกมา
ฉันทำอะไรไม่ได้เลย อี evagamer ปล่อยมา
สวยแล้ว
ไกลเลยครับผม
สวยแล้วเราจะทำยังไงดีล่ะเพื่อนเราแข็งเป็นหินหมดแล้วอะงั้นมีทางเดียวเราต้องไปปลุกเขาขึ้นมา รอก่อนนะเพื่อนๆเอา ฉันก็เป็นหิน
พี่กิจช่วยด้วย
ช่วยไงวะช่วยได้ปะ
ฉันก็เป็นหินเหมือนกันพี่กิต
อย่าเดินตามผมอย่าเดินตามผมอย่าเดินตาม
<laughs>
พี่กิตมาอยู่ด้วยกันนะ
ผม
โอ้ยเฮ้ยจุ๊บแจงอะกลายเป็นหินแบบ
คุณ
หินฟอสซิล
แย่ไปดีกว่า
เออ
ดูดิจุ๊บแจงเป็นหินอ่อน
เรามี
เฮ้ยจุ๊บแจงเป็นหินหยาบส่วนพี่ไม้ตายไปแล้ว
ป้าไปต่อกันดีกว่าเพื่อน
ไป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 
มา นี่เราเจอ SCP เยอะเหลือเกินและไอ้เจ้า303เนี่ยมันก็ยังตามเรามาอยู่มันต้องการอะไรจากเรากันแน่เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยทหาร
เขาต้อง
แกมาทำอะไรที่นี่เหรอฉันเป็นเจ้าหน้าที่ที่เฝ้าที่นี่
เฮ้ยเขา
มันบอกไม่ให้มีใครผ่าน
แกห้ามขยับเด็ดขาดเลยพี่กิต
ผมโดน
โดนกาดฆ่าไปแล้วอะ
เขาอัดมุม
รีบไปรีบไปรีบไป
พวกเราเดินเข้าไปเดินเข้าไป
หน้ากากอะไรก็ไม่รู้ว่าห้องเนี้ย
เออ
มันคอยตามพวกเราอยู่นะเนี่ย
SCP หน้ากากขาว
นี่มันหน้ากากขาวหน้ากากจอมยิ้มไงจำไม่ได้หรอเราเคยใส่หน้ากากนี้แล้วอะเมื่อก่อนหน้านั้นน่ะ
ไปดูสิ
ที่แต่เราเป็นบ้านะ
แล้วพอเราใส่เราก็จะกลายเป็นอีกคนนึง
อุ้ยมีคนใส่
พี่กีดใส่อีกแล้ว
<laughs>
โอ้ เฮ้ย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 ในห้องมันมีควันพิษด้วยอะ
เฮ้ยเราเป็นคนเปิดควันเอง
โอเคถ้าอย่างนั้นฉันขอใส่ชุดป้องกันควันพิษก่อนนี่ไงใส่เรียบร้อย
โอเค
งั้นเราก็สามารถเข้าไปได้แล้วฟึม โอ้โห
โอ้โหมืดตื้อตื้อ
ควันนี้เนี่ยมันป้องกันนายแต่มันไม่ป้องกันฉันนะเฟ้ยโอ้ทนไปหน่อยนะสล็อตนายต้องทำได้เราต้องหาทางออกจากที่นี่นะ
โอ้ ฉันปิดแก๊สก่อน
ตรงนี้มีรูแคบๆอยู่ตามมาตามมา ออกมาเรียบร้อยแล้วโอ้โห ตรงนี้มีทางให้เราเดินด้วยนะเนี่ย
นั่นดิ
เฮ้ทุกคนดูดิ
จะโดนน้ำ
เฮ้ย
ฉันเจอ
เขียวๆนะ
อะไรบางอย่างเนี่ยดูดิมันมีเหล็กงัดขึ้นมาด้วยอะ
เฮ้ยสุดยอดเลย
อาจจะเป็นทางเดินที่ปลอดภัยก็ได้นะตรึบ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 
ปลอดภัยเหรอ นั่นคือปลอดภัย
โอ้ยนายปลอดภัยเลยอะแล้วงั้นเราไม่ไปแล้ว
เออ
ตายแล้วเหรอ
เดินธรรมดาดีกว่าไหม
เฮ้ อึ๊บมา พวกนายรอฉันแป๊บนึงนะฉันกำลังกระโดดไปอยู่โอ้ยแล้วทำไมเขาถึงมีสารเคมีอีกแล้วไม่มีใครผ่านทางตรงนี้ได้นั่นมันมีการอีกแล้วนี่พวกนายไม่กลัวเหรอพี่จีนระวัง
เขา
เฮ้ย
ไม่เห็นทำอะไรเลยเอา
ไม่ทำบ้าเลยเราพี่ไม้ด่วนด่วนเข้าไปในเครื่องสแกนนั่น
นี่แน่ อุ้ย
ไปด้วย
รึบโอเคสแกนเรียบร้อยตอนนี้เราออกทางไหนอะนี่
ทางนี้มั้ง
ฮึบสแกนเรียบร้อยรีบวิ่งแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
ชึบอ้าวโอ้ตาย เข้าเครื่องสแกนทางออกเรียบร้อยแล้วฮึบอ่ะ และเราก็เสร็จสิ้นการออกจาก
ยังมีอีก
นั่นมันอะไรนะตัวยังกะสัตว์ประหลาดเอเลี่ยนแน่
น่ากลัว
เจ้าตัวนี้เนี่ยเราต้องใส่เจ้าแว่น 3D ด้วยนะไม่งั้นเราจะไม่สามารถมองเห็นมันได้
อุ้ยมันมาแล้ว
เออ
เฮ้ยมันออกมาแล้ว
บ้าอะไรเล่านี่เห็นเต็มๆเลยโอ้ยมันออกมาตรงนี้ได้ยังไงล่ะ
มันออกมาเต็มเลย
เฮ้ยจุ๊บแจงเราอยู่บนถังเราจะปลอดภัยล่อมันลงมาในน้ำนี่
ฆ่ามันฆ่ามัน
โอ้ยแสบขาเหลือเกินโอ้ยพี่ไม้กระโดดขึ้นมาเร็ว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 โอ้ยใครทำพวกเราเนี่ยโอ้ย
อุ้ย พวกเธอเบียด
อุ้ยมาเร็ว
แล้วเราจะไปหาแว่นมันจากไหนล่ะไม่ใช่เวลามาหาแว่นแล้วไอ้เจ้าพวกนี้เนี่ยมันมองเห็นพวกเราสงสัยตัวเกมยังไม่พัฒนาแว่นมาฮึบ
เฮ้ย เฮ้ย
ออกมาได้แล้ว
หมออีกาว่ะ หมออีกา
เฮ้ยมันออกไปตรงนั้นได้ยังไงหน้าตาของมันน่าเกลียดจังเลยแฮะตาแอบแป๋วมากด้วย
ตาแป๋วนะ
เฮ้ยผีก็อยู่ส่วนผีคนก็อยู่ส่วนคนนะจ๊ะอย่าออกมานะม
อย่าออกมาเลย
พี่จิ๊ด
นั่นไง
อีกแล้วทำคอนเทนต์อีกแล้ว
ในกล้ามโต
มาแล้วมาแล้ว ดีเรา save อยู่ตรงนี้เรา save อยู่ตรงนี้
อ๋อนี่ไง
เออ
ทุกคน
ฮะ
อะไรอะ
ไอ้กล่องดำๆเนี่ยมันคือแว่น
ใช่
เอาแล้ว
ถ้าเรากดถืออ่ะมันจะเห็นแต่ถ้าเราไม่กดถือเราจะไม่เห็นอะไรเลย
เฮ้ยจริงเปล่า
โอ้ นวัตกรรม
เอา นี่ไงนายไม่ถือ่
นี
เอา
นวัตกรรมมองเห็นปีศาจ
แล้วนายถือทำไม
เฮ้ยต่อไปเป็นหมออีกาครับผม
หมออีกาเหรอโอ้ยเมื่อไหร่ SCP 30 จะหายไปสักที
มันตามเรามาทุกที่
หมออีกาที่ทำการทดลองกับพวกมนุษย์ให้กลายเป็นซอมบี้อย่างนั้นน่ะเหรอ
ใช่แล้ว
เฮ้ยข้างล่างดิมีซอมบี้เต็มเลยแล้วหมออีกาก็อยู่ในนั้นด้วยอ่ะ
เฮ้ยเอ้า ใครดันผม
ไม่เคยดันเลยคุณเดินเอง
<laughs>
เฮ้ยนี่ไงข้างล่างอ่ะมีซอมบี้ด้วยแถมหมออีกายังควบคุมซอมบี้อยู่ปึ๊บ
อุ้ย
ฉันจะไม่ยอมตายที่นี่เด็ดขาดเอาพี่ไม้ตัด
แอะ
เพิ่งพูดอยู่หยกๆเพื่อนนายนี่อ่อนแอจริงเลย
ไปแล้
มานะ
ว
ไม่อยากมีชีวิตชั่วนิรันดร์อย่างนั้นเหรอ
ไม่อยากกันดิ
ไม่เอาหรอกนะชีวิตแบบนั้นน่ะใครจะอยากได้กันเล่า ชีวิตชั่วนิรันดร์แค่พวกนายกลายเป็นคนตายที่เดินได้ไง ไม่ฉันไม่เอา
ขึ้นมาเร็ว
มาแล้
ไปเถอะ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 
วขึ้นบันไดนี้ไปฮึบฮึบโอเคชวบชวบ
อุ้ย ห้องอะไรเนี่ย
เฮ้ยเข้ามาเฮ้ยเอ้า
เข้ามาตรงนี้แล้วเข้ามาตรงนี้แล้วพี่ไหม
เฮ้ยคนไฟบินคนไฟบิน
ฉันว่าตรงนี้ไม่ปลอดภัยกว่าหมออีกาอีกเฮ้ยช่วยด้วยไอ้เจ้าตัวไฟ่ลุกโกสไรเดอร์
เออ ไม โอ
โอ้
้
วันนี้เป็น SCP ที่อันตรายมากตัวที่มันเป็นไฟอะทางตรงนี้ก็แคบมากด้วย นี่ข้างหน้ามีหน้ากากอยู่เราต้องใช้หน้ากากในการไปต่อฮึบ
เฮ้ย
ฮึบ ใส่หน้ากาก